จอดมาแล้ว เป็นหมายเลขสี่ ออกโค้งที่หนึ่งโค้งซ้ายทิพเข้าไป
ไปแล้วหมายเลขสี่ยามาฮ่าครับปียนัทกฤษฎีเจ้าครับลูกจากก้องลาดยาวเด็กบ้านของเฮียห่างไปแล้วครับยามาฮ่า
โอ้ย
อ้าวไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ซะแล้วหมายเลขสามเอ็ดหรือเปล่า ภาสกรปิยะวงศ์ซ้อนหรือเปล่าไปแล้ว
โอ้ ยสีแดงๆขยับขึ้นมาแล้วตอนนี้
โอ้โห เอาละครับสีแดงน่าจะเป็นรถของฮอนด้านะครับ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ พัสกรปิยะวงศ์สะทรนะครับ
ถ้าช่วงที่รถไปไกลนี้ขออนุญาตให้คนที่มีสายตายาวแล้วกันนะครับ
อ้าวตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้เจ้าครับครับปีนัทกฤษฎีขึ้นมาแล้วปีนัทกฤษฎีขึ้นมานำเป็นขณะนี้ครับป้าหมายเลขสี่จากลูกตะกร้องลาดยาว
โอ้ย
อันดับสองเป็นของหมายเลขสามสิบเอ็ด และอันดับสามนะครับเป็นของหมายเลขแปดครับคาวาซากิครับ สามยี่ห้อเลยนพลวีรกุลป้าทีมงานตอนนี้ทีมเตอร่าบัวหลวงของพิยาป่าช้าจีนกำลังระลิกระลิกกันอยู่
อะไรคืออะไรอะไรครับพี่พี่บอส
เอาละครับเจ้าครับครับครับปีนัทกฤษฎีปีนัทกฤษฎีครับจากจังหวัดนครสวรรค์หมายเลขสาม โอ้โห สิบแปดนาทีสิบสองรอบสนามนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ที่แน่ๆแล้วตอนนี้ขอบอกครับยามาฮ่าขึ้นมานำครับ
โอ้โหสนามแห่งนี้ครับ BRIC Supercross Track ต้องบอกว่าได้ให้เหล่าบรรดานักแข่งได้ใช้พละกำลังของเครื่องยนต์รวมถึงความสามารถแบบเต็มรูปแบบเลยฮะ
การแข่งขันมอเตอร์ครอสนั้นต้องขอบอกนะครับต้องบวกกันที่ร่างกายและจิตใจของนักแข่งด้วย
โอ้โหนี่หมายเลขสี่ครับเป็นผู้นำครับปิยนัท
โอ้โห
กสิริครับ
กองเชียร์ไม่ธรรมดาเลยนะครับแฟนคลับเยอะครับเจ้ากั๊กนะครับปีนัทเกิดสิริ
ผ่านไกล ครับ ครับพี่บิ๊กบอส
อันดับสองของหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ
หมายเลขสามสิบเอ็ดนี่มาจากจันทบุรีครับ
ครับทีมงานของช่างเอสนะครับจากจันทบุรี
โอ้โห ใช่ครับพัสกรปิริยวงศ์ศักดิ์ทร
และอันดับสองนะครับน้องต้นน้ำหมายเลขแปดครับธนพลวีรกุล
หมายเลขแปดก็พันด้ามานะครับสำหรับณัฐพรวีรกุลมาจากหนองคายครับ โอ้ย
ยี่ห้อหมายเลขแปดน่าจะเป็นคาวาซากินะคาวาซากิครับ
อ้าว
น้องตกน้องตกมาแล้ว
โอ้โห ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับเมื่อเราหยุดสองสนามเราค่อยๆหยุดเลย รถจะสะอาดเสื้อผ้าหมวกกันน็อกจะสะอาดนะครับ ผมเริ่มจับทางได้แล้วพี่บิ๊กบอส อันดับหนึ่งนี่ไม่ค่อยเปื้อน
ไม่ค่อยเพื่อน อันดับสองจะเพื่อนเล็กน้อย
เล็กน้อย
อันดับสามก็ธรรมดา
ใช่ครับแต่กลุ่มกลางนี่เละเรียกว่าเละเทะครับ
เละเละโอ้โหดูโดดเนี่ยป้าใครเอ่ยป้าโดดได้ผ่านไปสองลูกเลยนะครับป้า ความแรงของเครื่องยนต์นะครับน่าจะเป็นรถยามาฮ่า ทีมงานของเฮียห่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตีเตอร์ลาดบัวหลวงสนธยาประชาจีนหรือว่าจะเป็นทีมงานของเฮียจอมาก็คอสนะครับจากอำนาจเจริญลุ้นยามาฮ่ากันอยู่ เราขอบอกเขาว่าวันนี้วีรัตน์คนตรีนั้นทำได้ดีอีกแล้วนะครับเจ้าพัดนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ทำให้แฟนคลับหรือว่ากองเชียร์ผิดหวังครับสำหรับหมายเลขสี่ปีนัทเกิดสิริลูกตะก้องลาดยาวเด็กสร้างของปีเตอร์ราชบัวหลวง
โอ้โหเรียกได้ว่าที่พี่บอสนี่แจ้งมารายละเอียดครบเลยครับมาทั้งประตู ต่อไปนะครับ ยกขึ้นมาในปีนี้คือผู้นำนะครับปีนะครับเกิดสิริครับตามมาด้วยอันดับที่สองหมายเลขสามสิบเอ็ดพัชกรปิริยวงศ์โตทอง และหมายเลขแปด ยังคงเป็นสามอันดับเดิมนะครับหนึ่งสองสามในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู Class B ครับ
อันดับสี่น่าจะของหมายเลขเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าธนโชติเจริญไพศาลนะฮะควบฮอนด้าครับเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นพรเทพย้ำสีบัวนะครับยังอยู่อันดับท้ายๆนะครับอยู่อันดับกลางๆนะครับ หมายเลขสิบแปดครับจะกระโดดขึ้นมาครับสำหรับหมายเลขสิบแปดทวีศักดิ์อ่อนเจริญนะครับเอาทั้งทางเรียบและก็ทางฝุ่นด้วย
โอ้โหตอนนี้พอหมายเลขสี่ขึ้นนำเหล่าบรรดาผู้บริหารทีมงานจากยามาฮ่านี่ยืนกันเพียบเลยนะฮะ
มายืนมายืนไม่ยืนธรรมดานะครับพุงป่องเลยนะครับพุงป่องนะ
อ่า ทำมาดีจริงๆครับสำหรับ
ครับต้องบอกครับว่าสำหรับปีนักดนตรีนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่มากด้วยความสามารถนะครับจับตาดูนะครับปีหน้านะครับเกรดเอแน่นอน
ครับ อันนี้คือเกรด B ใช่ไหมพี่
นี่เกรดบีครับ
โอ้ เอ็ม เอ็กซ์ ทู นี่ความแรงในระดับกี่ซีซีครับพี่บิ๊กบอส
ก็น่าจะสองร้อยห้าสิบซีซี
สองร้อยห้าสิบซีซีครับโอ้โห โดดกันได้แบบนี้เลย
ก็ต้องบอกด้วยนะครับการแข่งขันต้อง บอกกันด้วยหัวใจแล้วก็พละกำลังของนักแข่งด้วยมาแล้วครับครับคุณนักเกิดสิ ดูลีลาการเชียร์ของคุณจอครับขาตีหรือว่านักตีของเรา ใจดีครับสำหรับนักตีจอร่างบัวหลวง
นี่ต้องรอดูอันดับหนึ่งนะ ห่างไกลพอสมควรครับสำหรับปียนัทแต่สองสามตอนนี้กำลังใกล้เคียงกันแล้วครับ
แต่ใจน้องต้นน้ำจับตาดูอันดับสองและอันดับสามครับหมายเลขสามสิบและหมายเลขแปดครับ
ครับเป็นยังไงครับ สามสิบเอ็ดกับหมายเลขแปดนะครับพัสกรปิริยวงศ์โตทองและก็หมายเลขแปดที่นภพลวีรกุล
ครับผมตอนนี้กำลังไล่อยู่
สองคันนี้ ครับผู้นำนี่ทิ้งค่อนข้างจะไกลแล้วครับสำหรับปิยนัทเกิดสิริ
อะไรครับอะไรครับอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรระนาดแตกแล้วแตกแล้วแตกหรือเปล่าเอาครับหมายเลขแปด
แซงแล้วเหรอ มาแล้วโอ้ยขึ้นมาพร้อมกันเลย
มาแล้วครับโดนมาพร้อมกันเลยใครจะเข้าโค้งก่อนใครจะเข้าโค้งก่อนเอาละครับ
เข้าใน
เข้าในเป็นของหมายเลขสามสิบเอ็ดนอกเป็นของหมายเลขแปด
สามเลยครับพัสกร
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด เอาว่าหมายเลขแปดจะเอาได้ไม่ได้ อันดับที่สามนะครับอันดับที่สามจะตอนนี้ไล่หมายเลขสามจะเอาอันดับที่สองอยู่ในขณะนี้
นี่ครับสีแดงๆนี่หมายเลขสามสิบเอ็ดครับตามมาด้วยสีเขียวหมายเลขแปดกำลังเบิ้ลเครื่องอันดับที่สองครับส่วนผู้นำตอนนี้ปีนัทกำลังจากเนี่ยครับขึ้นเนินบินมาแล้ว
สนามนี้ต้องบอกนะครับว่าหมายเลขสี่สิบสี่พรเทพแย้มศรีบัวนั้นนะครับให้สมบูรณ์นะครับให้สมบูรณ์ อันดับที่สี่ของหมายเลขเก้าสิบห้า เอาโดนไม่โดนหมายเลขสามเอ็ดจะโดนไม่โดนอันดับสองอันดับสามครับตอนนี้สายตาของท่านผู้ชม ไปอีกแล้วหลุดไปอีกแล้วหมายเลขสามเอ็ดหนีได้อีกแล้ว หลุดตรงนี้ครับทางสนามหลุดตรงนี้หลุดตรงนี้
โอ้นี้มาแล้วใช่ไหมครับ
โดนนะครับกำลังไล่กันเอาแล้วครับแล้วภาวะเด็กขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้
ผมกำลังจะไล่ โอ้
วน้องกบครับนวลมีคุณครับ ภาวะภาวะฮะ โอ้ยไปแล้วเรากำลังไปแล้ว
มาแล้วโอ้ยคราวนี้เป็น
หมายเลขสามเอ็ด
คาวาซากิเข้ามาก่อนนะฮะ
หมดหรือเปล่า
หมายเลขแปด
แปดหมายเลขแปดจะหมดหรือเปล่า
มีหมดด้วยเหรอครับพี่
หมดแรง
โอ้ยแต่ดูจังหวะนี้อันดับสองเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นณัฐพลวีรกุลครับคาวาซากิสีเขียวในรถหมายเลขแปดจากจังหวัดหนองคาย
จากจังหวัดหนองคายนะครับ
แล้วก็อันดับที่สามนี่กำลังจะโดนแซงด้วยหมายเลขเก้าสิบห้านะฮะธนโชติเจริญยิ่งไพศาลน้องโออิตี้หมายเลขสามสิบเอ็ดทัศกรขึ้นมาโอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้
หมายเลขแปดครับป่านี่น้องปกครับน้องปก
ไล่กันหน่อยครับสิบคันมีห้าโพเดียมเท่านั้นนะครับอันดับหนึ่งนี่ไปไกลแล้วตอนนี้สำหรับปียนัทเกิดศรี
น่าจะยาวๆครับนี่ครับพรเทพยักษ์สีบัวสู้สู้ มาคุณพ่อบอกให้ไล่นะครับป้าพรเทพยักษ์สีบัวครับ สนามนี้สภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับสำหรับหมายเลขสี่สี่พรเทพยักษ์สีบัว
วันนี้ครับเบอร์แปดนะพระบนมีตระกูลเน้นหลังจากที่ ฟังขี่กับทีมงานฮอสวัสดิ์ยนต์สีเขียวเนี่ยรู้สึกว่าจะแรงขึ้นมาเลยทีเดียว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้หนุ่มจากหนองควายทีมฝั่งโขงทีเดียว
อ่าตอนเป็นอะไรที่นั่นนะ
วันนี้ครับโดนการหนองที่โดนขึ้นไปอยู่ที่สามแล้วแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วครับธนโชติเจริญยิ่งไพศาลจากทีมเดียวกันเลยครับกับน้องโอจิจากเอสโมเตอร์จันทบุรียังอยู่ครับแต่ไม่ได้สุวัฒน์หายใจปากครัวครับ จากที่อยู่ข้างหลังครับจอมร้อนอำนาจแก้วกำลังจะไล่ขึ้นมาเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าครับไล่กันมาติดๆกันทีเดียวครับ และตามด้วยคุณรัตน์สิงห์ครับเบอร์เก้าไอ้น้องจากปทุมธานี
ต่อแล้วครับผ่านไปครับผ่านสแตนตรงนี้เป็นรถหมายเลขสี่ครับปีนัทเกิดสิริครับแฟนๆได้เห็นนั่นคืออันดับหนึ่งนะฮะ
อ่าตอนนี้หมายเลขสี่สามสองนะครับสุภชัยพักเชียร์นะครับพักเชียร์นะครับอยู่อันดับห้า อันดับสองอันดับสามตอนนี้ก็เริ่มจะห่างเช่นกันนะครับ อันดับสองและอันดับสามเริ่มจะห่างเช่นกัน มานี่ครับหมายเลขสี่สี่ครับ จากจังหวัดอยุธยา
โอ้นี่เกรด B ยังมันกันขนาดนี้ถ้าเกรด A จะขนาดไหน
น้องๆเลยล่ะน้องๆความมันของวันนี้เลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
แล้วแล้วแล้วน้องต้นน้ำดูท่านผู้ชมนะดูท่านผู้ชม
ครับ โอ้ท่านผู้ชมนี่นั่งนิ่งนะครับลุ้น
แน่นมาก
เขาเรียกว่าลุ้นกันจนเยี่ยวเหนียวครับแบบนี้
มาก ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูกันต่อครับความมันแบบนี้นี่คือผู้นำนะตอนนี้รถหมายเลขสี่ครับจากจังหวัดนครสวรรค์ปิยนัทเกิดสิริครับควบยามาฮ่ามานะฮะชื่อทีมยามาฮ่าต้องรอให้น้องนัทมาพูดถึงนะ อาครับนี่ครับผู้นำ
อะไรนะตี นะตีชื่ออะไรนะตี
เอาโดน
โอเค
เอาเอามาแล้วมา
โดนยัง เบอร์เอาแล้วโดนแล้ว
อ่า
เอา
เอาละครับเบอร์เก้าจะโดนหรือเปล่า เบอร์เก้าที่อยู่อันดับสามแล้วใช่ไหม ครับด้วยครับ ติดตามรับยอดด้วยนะครับสำหรับทีมงานของเฮียจอนั้นยังอยู่อันดับที่ห้าอยู่นะขณะนี้ หกนะยังอยู่อันดับหกนะครับ
สี่สองสี่สอง ตามอ่าปิยนัทเกิดสิริอยู่ครับสุดยอดครับของเก้าปีที่ห่างครับ ช่วงด้านลูกแป๊บเดียว
เป็นการทำงานที่มีความสุขครับ
ไม่ใช่น้องน้ำเขารับจ็อบมา
เอาเหรอครับ
มีภาพออกโทรศัพท์
โอ้ภาพออกโทรศัพท์ด้วย
ผมมวยอ่ะมวยหูอ่ะ
ที่สองห่าง
ที่ภาคให้อาจารย์เสรีฟังแน่เลยเนี่ยลูกชายของหมอนิชา
อ๋อ โอ้มีแบบนี้ด้วย
มาแล้วครับนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์มาแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหนเอ่ย
ไปอยู่จอ มาแล้วครับอะไรเอ่ยมีอะไรหรือไม่ ฮะ
ปิยนัทเกิดสิริยัง เดินห่างเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
ออกเลย
ฮอสวัสดิ์ยนต์ฮอสวัสดิ์ยนต์อยู่ไหนป้ายหลุดแล้ว จะไม่เสรายงานอาจารย์เสรียัง
ไปเลยขี่ให้หลุดกันไปทุกทิศไปเลย รายงานลุงเสน้องชาย
โอ้แกได้รับจ็อบทางโทรศัพท์ด้วยนะ มีการภาคทางโทรศัพท์ด้วย สบายสบายครับสำหรับหมายเลขสี่ครับปิยนัทเอกสิรินะครับ
แต่ปาโคมาเชียร์ด้วย
อ่า ประเทศยักษ์ฝีมือหมายเลขสี่สิบสี่ หมายเลขสี่สิบหกแล้วก็อัครชัยเนียมณีนะครับจากสมุทรสาคร ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับหมายเลขสี่ครับถ้านำอย่างนี้แล้วก็ยาวละ ทีมงานของยามาฮ่าบอกสบายใจแล้ว
นำม้วนเดียวเลยครับพี่
ต่อเดียวรวดเดียวเลย
ตั้งแต่ออกตัวมาเลยนะครับแรงจริงๆครับสมแล้วที่ชื่อทีมยาวขนาดนี้ครับ
ปังเดียวที่ออกขึ้นมานำเลย
ยังได้อีกสองบรรทัดนะครับสำหรับเจ้าของทีม ผู้สนับสนุนตอนนี้มาเพียบเลยนะ มาครับปิยนัทเกิดสิริ จากนครสวรรค์อยู่ตรงไหน
ทีมงานฮอสวัสดิ์ยนต์นะครับป้ายหมายเลขแปดลงแล้วนะครับน้องตกนะครับน้องตกวีรคุณ
ป้ายหมายเลขแปดหล่นไม่เป็นไรเอาอันดับสองมา
จริงอ่ะ
ป้ายเลขสอง
ทีมงานฮอสวัสดิ์ยนต์ตื่นตั้งแต่ตีห้า
เออ
เออตื่นป้ายตั้งแต่ตีห้า
ใช่ สุดยอดทีเดียวครับอ้าวแม่อุตส่าห์รายงานไม่รู้พอหนองคายมาอยู่นี่โอ้โหลุงเส
อาจารย์เอ๋วันนี้
ผมเรื่องลุงเสอยู่หนองคายอุตส่าห์รายงานโทรศัพท์หน่อย
เจอกันเลย
จ่ายค่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
น้องตกกลับมาดีอีกแล้วน้องตกกลับมาดีอีกแล้ว
โอ้โห ยกขายกแข้งอีกแล้วปกเบาๆหน่อยเว้ยปกเว้ย
พ่อมาแล้วไงพ่อมาแล้ว
พ่อ พ่อเดินทางมาจากหนองคายวันนี้ปิดร้านอาหารจากหนองคายมาเลย
นี่แกทำธุรกิจหลายอย่างนะทำฟาร์มกุ้งจากชลบุรีย้ายมาอยู่หนองคายตอนนี้รวยแล้ว
เอาแล้วทวีศักดิ์ออกไปเลยบอกว่าเหนื่อยล้า
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวรอรุ่นอื่นเดี๋ยวรอรุ่นอื่น
หมายเลขสิบแปดนั้นสุขภาพไม่ดีนะครับ
จะหลบจะหลุดเบอร์แปดหลุดไปเอาอันดับสองมาแล้วนะ หลังจากที่มาทีเราพอสวัสดิ์ตัวเลยรู้สึกว่าจะเผ็ดหน้าดูเลย
แล้วทำไมอาจารย์เสจะไม่กล้าดูลูกชายไปไง น้องตกกลับมาแล้วนี่ครับหมายเลขแปดครับจะอยู่อันดับที่สองอยู่
เดี๋ยวลงเสแล้วก่อนพอเสเองด้วย
อ๋อ
รถนี้ต้องเปลี่ยนคันอะไร อันเดียวนี่เลยเหรออ๋อ
อ่า แล้วดูนะปีนั้นจะผลิตจะไฟเกรดเอด้วยเดี๋ยวดู
ที่เหล่าบรรดาพี่เลี้ยงเขียนอยู่ที่บอกนี่คืออะไร
คนที่เขียนนี่คือเนี่ยนะฮะนี่คนนี้คือซีอินเตอร์
นี่นี่ นี่น้ำมัน บิ๊กบอส
ครับ
ตอนนี้โออิชินี่
สี่อดทนโอ้โห
โออิชินี่ก็โดนหมายเลขเก้าไล่แล้วนะ
อ้าวอ้าว
ให้ดี ผู้ที่นั่งสินทรัพย์ติดเข้ามาแล้ว
โอ้
เอาแล้ว เอาละสิเอาละสิ
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
จะโออิชิจะเรียบร้อยหรือเปล่า
โดนโดนอยู่บนเวทีคนเดียวเลยครับ
เอาแล้วไงเอา
แล้ว เวลาการแข่งขันผ่านไปสิบห้านาทีแล้ว
เอาห้านาทีแล้วแต่ติดแล้วอ่ะ
เหลืออีกสามนาทีบวกอีกสองรอบสนาม
แต่ก็ติดแล้วอ่ะตอนนี้หมายเลขเก้าติดหมายเลขสามติดแล้วอ่ะ
ต้องขอบอกว่าหมดจริงๆหมดหมดหมด
ใครหมดใครหมด
โอ้ยที่จะหมดนะเจ
เฮ้ยกินโออิชิแล้วนอนไม่หลับทั้งคืน
เอ๊ะรู้เย็นมันน่าจะออกฤทธิ์นะ
อ่า มันจะออกฤทธิ์ได้ไงล่ะมันจะแหมแต่พอพูดดีนะสินทรัพย์เข้มมาแล้วครับหมายเลขเก้าอยู่ในตำแหน่งที่สามก็สี่โดนโดน
เอาเอาฮะ
โดน โดนแล้วเรียบร้อย
ฮะ โดนยัง
โดนแล้วสิ
ยัง
เอ้าเหลือเหรอ
ยัง
เหลือเหรอ
ยัง
โดนไปแล้ว เหลือเหรอ หมายเลขเก้าแซงขึ้นมา อาศัยความเป็นรุ่นพี่ไง
พุทธินัทสินค้านะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วนะครับหมายเลขสามเอ็ดนะครับตกมาอยู่อันดับที่หนึ่ง
โอ้ นัท นัทเสเขาดีใจจนเดินกระเป๊กกระเป๊กเลย
ไม่เจออาจารย์เสนานเลยคิดถึงกันอยู่นะอาจารย์เส โอ้โหน่าอิจฉาน้องฟองน้ำ
แฟนคลับของซูซูกิเยอะเหลือเกินดูจาก
โอ้โห
โอ้โห ลูกศิษย์ของเฮียจอนะมาแบบที่ห้า
ฉา แฟนคลับของยูตะอิจฉา
เหรอ
ตา
พี่พี่
ร้อนเผา
พี่พี่ป๊อสไม่ส่งลงสักคันเหรอครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่เหมือนกับตุ๊ตู่ครับตุ๊ตู่บ้านเขามีฐานะ
ไอพี่ตุ๊ไอพี่ตุ๊ตู่จะมีความสุขมากครับแฟนเจ็บตัวมาเยอะจากปีที่แล้ว
ตุ๊ตู่บ้านเขามีฐานะ
ทีมงานเก่งคองโคนนี่สุดยอดจริงๆเลยเสื้อสีส้ม
แต่ถ้าอยากจะหุ่นดีนะต้องกินน้ำพริกแมงดา
สวยเลย
ของหนูนาพาโชคนะ
มาด้วย
นี่อยู่ข้างๆผมเนี่ย
อ้าวช่วยอุดหนุนกันหน่อยอร่อยด้วย
เออ เวลาที่กินเนี่ยต้องใช้วิธีจ้ำแรงๆนะ
ตอนแรกก็ให้เรากินหรอกตอนหลังๆขายดีกว่าแล้วทำอร่อยขายดี
เอาแน่นอนที่สุดแล้ว ของแนวมันดีมันก็ต้องเฮ็ดขายแหละเนาะ ที่ไม่เฮ็ดแจกได้ยังไง
ตอนนี้ พี่พี่ป๊อสบอกว่าฝนกำลังจะมานะครับ เมื่อสักครู่พี่ตุ๊ตู่พูดอีสานได้ได้ด้วยเหรอครับแม่ไม่น่าเชื่อ
เออไม่ใช่ลาวฮะบ้านอยู่ขอนแก่นนะ
พูดอีสานได้ได้ที่นี้บอก
ได้ได้น้อยเดียว
หน้าตาไม่น่าจะพูดได้เลย
ไอ้ยะ
เห็นเป็นคนกรุงเทพเหลือเกิน
อะไรครับมีเฉินยิ้มด้วยอะไรหรือ
บ้านบ้านผมอยู่สำเร็จฮะ อ้าวผู้ใดล่ะ
ใครแซงใครแล้วอ่ะ อ้าววันนี้เบอร์สี่ไล่นอกรอบแล้ว
เบอร์แปดก็รู้สึกว่ายิ่งขี่ก็คงจะไม่เอาแล้วนะฮะ
วันนี้ทศพลทรงบุตรหมดตูดไปหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นว่าหมายเลขเก้าเนี่ยเริ่มไล่แปดเข้ามาแล้วนะ มันไม่แน่นะ เหลือกี่รอบ เหลือกี่รอบ
ถ้าผ่านไปรอบถ้าเบอร์สี่ผ่านไปรอบนี้จะเหลืออีกสองรอบสนามแล้ว
ผมว่าทันไหม
ทัน ไปสองรอบขึ้นแล้ว
ป้ายเบอร์แปดจะหลุดแล้ว
นี่แหละครับผู้นำครับหมายเลขสี่นะครับอันดับที่หนึ่งณเวลานี้ปิยนัทเกิดสิริครับจากนครสวรรค์
ภาวะสิภาวะสกีสีทุกคนบอกเร็วๆแต่เสบอกเร็วๆนะเสบอกเร็ว
ผมต้องยอมรับเลยว่าบอกว่ารอบสุดท้ายนี่ใครมีกล้องอยู่ที่จุด finish ผมรับรองได้ว่าท่านจะได้ภาพสวยๆจากตั้งแผ่นแต่ละท่านนะครับ
มาแล้ว
รุ่นนี้จะยกขึ้นนะครับ รุ่นนี้น่าจะเหาะรับชมปลาหมากรุก
ใช่
แต่ช่างเปอบอกว่าทำไมแรงหมดหมดแรง
ดูดูไม่นิ่งดูไม่นิ่ง ดูไม่นิ่งเดี๋ยววิ่งขึ้น โอ้แล้ววันนี้ทศพลส่งหมู่ไอ้ตุ๊กไปไงตุ๊กตุ๊กเอ้ย
วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหมายเลข สี่สิบสี่ นะครับพรเทพแย้มศรีบัวสุขภาพอาจจะบาดเจ็บด้วยนะครับเลยขี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ที่แน่ครับนี่ปุชนียบุคคลครับนักตีเจอราชบัวหลวงหลังจากนี้หมายเลขสี่นำแล้วก็เล่นขี้แล้วนะเล่นขี้โคลนแล้ว <laughs> มีความสุขเหลือเกิน เออนาตีเอ้ย ทำไมนาตีต้องน่ารักอย่างนี้
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับอีกหนึ่งรอบสนาม สำหรับเบอร์สี่และเบอร์แปดเบอร์เก้า สามสิบเอ็ด
เดี๋ยวครับท่านนายกครับ คุณ ธงชัยวงศ์สวัสดิ์ครับน่ารักเช่นเคย
และก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับก็เส้นของเรานี่รอรับ the winner แล้ว
เบอร์กล้องเตรียมตัวนะครับ สำหรับเบอร์สี่จะเข้ารอบนี้คงจะได้ภาพสวยๆจากจุด finish แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์แปด